อีโคคาร์ที่ขายดีอย่างต่อเนื่อง มิตซูบิชิ มิราจ สำหรับ มิตซูบิชิ มิราจนะคะ มีขายทั้ง สอง รุ่น รุ่น Active ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ และ Smart ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับทั้งสองรุ่นนี้นะคะ มีโปรโมชั่นเดียวกันค่ะ คือรับส่วนลดไปเลยมูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกดาวน์เริ่มต้นในรุ่น Active สองพันแปดร้อย บาท รุ่น Smart เริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ นานสูงสุดถึง หกสิบ งวดเลย ออกรถกับมิตซูเอเบิลปากเกร็ดลูกค้ารับไปเลยนะคะ ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นล้ออลลอย หรือเบาะหนัง แตงโมก็จัดให้ได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากทดลองขับ หรือปรึกษาไฟแนนซ์สามารถโทรหาแตงโมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง สอง หก สี่ เจ็ด หรือเข้ามาพบกับแตงโมได้ที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดค่ะ